ครับก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เราก็มาดูของอ่า Predator Freak นะครับ ของพอป็อกบานะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ก็เป็นของอ่า Predator Predator Freak นะครับอ่า Solar Red นะครับ ก็จะสวยงามมาก ซึ่งผมก็จัดมาอีกคู่หนึ่งนะครับ มองอยู่ตั้งนานก็กะแล้วเออ อย่างนี้ต้องเก็บไว้เป็นคอลเลกชันซะหน่อยนะครับ ก็สวยมากเลยเรามาดูว่าสวยขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็รุ่นใหม่ๆก็มาเยอะนะครับอของ Predator นะครับ ก็ตัวใหม่ก็มาสีใหม่ๆก็มานะครับ มีทั้งรุ่น X-Men ก็มีนะครับ แต่ว่ารุ่นไหนที่ผลิตออกมาแล้วก็จะในท้องตลาดก็อาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าทางร้านก็จะก็หมดแล้วก็จะหายากหน่อยครับ แต่ถ้าเราไปดูในอีคอมเมิร์ซออนไลน์ก็จะพอมีนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นของแท้หรือไม่แท้เราก็ต้องสอบถามทางร้านนะครับว่าเป็นของแท้ไหมหรือของก๊อปเกรดนะครับ ก็ให้เราสอบถามทางร้านนะครับ ราคามันก็จะสัมพันธ์เนาะสัมพันธ์กับกับของนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อของหลักหลักพันนะครับ ถ้าไม่ใช่ส่วนลดเนาะแล้วก็จะได้ของที่อาอาจจะเป็นของงานเกรดนะครับ แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ มือหนึ่งถอดถอดด้าม ก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ อันนี้ผมได้ส่วนลดมาเพราะมันเหลือคู่ประมาณคู่สองคู่สุดท้ายนะครับสำหรับเบอร์เบอร์แปด แปดจุดห้า นะครับของยูโรเนาะไซส์ไซส์เท้าประมาณของยูโรก็ของไทยก็ตีไปอ่าเบอร์สี่สิบสองนะครับเบอร์สี่สิบสองอ่าถ้าเป็นเบอร์ ยู เอส ก็ แปดจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ อาจจะพูดผิดไปบ้างนะครับ เรื่องเบอร์รองเท้าเนาะก็เบอร์ แปดจุดห้า ยู เอส นะครับ แล้วก็เบอร์สิบสองของไทยนะครับ ก็เบอร์สิบสองประมาณนี้แหละอ่านะครับ ผมได้ส่วนลดมาเนาะเพราะว่าใกล้หมดแล้ว แล้วก็ผมน่าจะซื้อรองเท้า น่าจะเป็นลูกค้าที่น่าจะจำได้ดีมั้งนะครับ ซื้อไปเรื่อยๆนะอาจจะมีส่วนลดอีกนะครับ ก็นี้ราคาเต็มนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งมาใหม่เลยก็อยู่ที่อ่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ แต่ว่าผมได้ส่วนลด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ชิ้นสองชิ้นแล้ว รู้สึกว่าผมจะได้มาเนี่ย น่าจะเป็นชิ้น อ่าจะสุดท้ายแล้วครับ ชิ้นสองชิ้นเหลือสุดท้ายแล้วนะครับ ทางร้านก็ลดก็จะเป็นของ Adidas Predator Freak นะครับ เอฟ จี เนาะ Black Solar Red ก็เป็นไซส์ของ แปดจุดห้า ยู เอส นะครับ แปด ยู เค สี่สิบสอง นะครับ สิบสอง อ่า ยุโรปนะครับ แล้วก็เนี่ยก็เป็น ขนาดเท้าก็ ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็ เบอร์ สิบสอง ของไทยนะครับ พูดง่ายๆนั่นแหละ เราใส่เบอร์ สิบสอง เนาะ สวยมากคู่นี้นะครับ สวย แล้วก็สวยทุกคู่แหละครับ แต่ว่า อ่า คู่นี้ เห็นรถก็เลย รีบ นะครับ เอ่อ ก็สัญลักษณ์เนาะ Predator นะครับ แล้วก็เขาจะมีเอกลักษณ์ตัวนี้ นะครับ นี่ใช้นิ้วดึงเนาะ แล้วก็จะใช้นิ้วดึง ครับ ดึงมาเงี้ย ต้องขออภัยเนาะ ถ่ายมือเดียว นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ตัวท็อปสุดนะครับของ Predator แล้วแหละ อ่า ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแสงพอไหม นะครับ สวยมากตัวนี้ แล้วก็ก็ออกมาใหม่เยอะนะครับ หลายรุ่นของ Predator Freak สีใหม่ๆมาเพียบเลยนะครับ อ่า มีรุ่นของ อ่า ของอะไรอ่ะ ของ X-Men นะครับ รุ่นของ เยอะแยะเลยนะครับที่ออกมา ก็จะเป็นของ พอป็อกบาร์นะครับ แล้วก็มี รุ่น Freak ตัวใหม่ๆมาที่ล็อตมากับโคปาเซนพัทก็ ก็มีนะครับ ก็เราก็สามารถดูและติดตามได้ มีเยอะนะครับ Freak ก็จะออกมาแต่ละรุ่นก็ ปีหนึ่งก็หลาย หลายเขาเรียกว่าหลาย segment ถูกไหม ไม่แน่ใจนะครับ ก็หลายตัวนะครับ หลายตัวหลายรุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ สีก็จะสวยงามนะครับ เหมาะกับการ ใส่มากนะครับ สวยมาก นะดูดูช่องฝรั่งดูช่องนี้เขาก็รีวิวกันเยอะนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นะประมาณนี้ นะครับ ก็ในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ถุงมาให้นะครับ ถุงใส่สตั๊ดนะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับ ก็มี Adidas นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ของ Adidas แล้วก็มีถุง นะครับก็จะเป็นตะข่าย Predator นะครับไว้ใส่ เวลา เรา ไปซ้อมฟุตบอลนะครับสะพายหลัง สีก็จะ แดงนะครับแดงออกออกไปทาง เลือดนกหน่อยนะครับจะไม่แดงสดมากนะครับ ส่วนตัว Predator ก็จะเป็น Solar Red นะครับ Black ตัด Solar Red ประมาณนี้ นะครับตัว พื้นก็จะเป็นนี้ เอฟ จี นะครับลักษณะปุ่มเป็น เอฟ จี นะครับเป็นสติกเกอร์แปะอยู่นะครับ ปุ่มเขาก็จะ ตัด ไส้ในเป็นสีเหลืองเนาะก็จะเป็นไส้ในสีเหลือง นะครับแต่ผมไม่รู้นะว่ามีคุณสมบัติยังไงนะครับว่า ช่วยช่วยเสริมความแข็งแรงของปุ่มหรืออะไรไหมนะครับว่าเพราะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่าสวยมากเขาจะตัดกับพื้นนะครับพื้นดำนะครับ ก็จะมีตัวนี้แล้วก็มี ก็จะมี ตัวเนี้ย ตัวไส้ในปุ่มก็จะเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรเนาะ แต่น่าจะมีผลอยู่หรอกนะครับมันก็เป็นการออกแบบความสวยงามแต่ว่า ตัวตัวตรงกลางก็จะมีเป็นของ เป็นลิ่มขึ้นมาเป็นปุ่มขึ้นมานะครับ เป็นออกสีส้มๆเนาะเป็นออกสีส้มๆนะครับตรงเนี้ย จะเป็นสีส้มๆแล้วก็มี สองปุ่มนี้ก็เป็นสีเหลืองนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับก็จะสวยมากแล้วก็ ใครสนใจก็หาดูได้นะครับหาดูได้ เนาะ คือรีวิวสตั๊ดจากที่ไม่ค่อยรู้อะไรก็ตอนนี้รีวิวก็น่าจะเริ่มเก่งเก่งมากแล้วนะครับเพราะว่าตอนรีวิวใหม่ๆน้องๆก็จะมาคอมเมนต์กันเยอะนะครับว่ารีวิวอย่างนั้นอย่างนี้ชื่อรุ่นไม่ค่อยตรงไม่ค่อยใช่เรียกชื่อย่อเรียกอะไรบ้างนะครับแต่ทุกวันนี้ก็อาพลาดก็อาจจะพลาดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า รีวิวแล้วก็ดูดูช่องฝรั่งดูอะไรทุกวันเพราะว่าเราชอบอยู่แล้วก็ดูจน จน จนรู้นะครับจน เกือบจะชำนาญอย่างอย่างเยี่ยมแล้ว เนาะ แล้วก็วิธีใส่ก็มีน้องมาคอมเมนต์อยู่ว่าต้องใส่นะ ใส่รองเท้าเฉียงเฉียงหน่อย ก็ประมาณนี้ ตัดตัวไส้ ต้องต้องดึงให้เป็นด้วยนะครับเพราะตัวไส้ในเนี่ยมันจะดึงออกยาก เหมือนอ่า เหมือนของ Adidas Ecoted นะครับมันจะเป็นตัว ตัวดันทรงที่เป็น แกนพลาสติกดึงออกยากมากนะครับ เนี่ยถ้าเราดึง ดึงดึงถูก จับแล้วดึงมันก็ไม่ขาด แต่ว่าผมไปดึงผิดวิธีมันก็เลยขาด ไปล้วงผิดวิธี นะครับก็จะเป็นตัวดันทรง เนาะดันทรงรองเท้าก็จะเป็น ตัวดันทรงก็ยังเป็นของ Adidas เลยนะครับเมื่อกี้ไปดึงผิด ไปดึงแล้วมันเลยฉีกนะครับเพราะว่าไปจับตัวนี้เนี่ยขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้จับตัวนี้ ไม่ได้จับอย่างนี้แล้วไปดึงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่าเนี่ยช่องฝรั่งเขาจะชอบมากเลยเขาจะจับนะครับ จับเนี้ย ดูความ อ่ายืดหยุ่นของตัวหนังเนาะ ตัวหนังนะครับ จะจับประมาณนี้ ตัวเนี้ย อ่าเขาเรียกว่า Demon Skin นะครับตัวผิวเนี่ย ช่องใหญ่ๆฝรั่งเขาจะเรียกว่าเดม มัน Demon Skin นะที่ผมรีวิว Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง ไปเป็นงานเกรด เนาะก็ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Demon Skin นะครับมันจะมีคุณสมบัติในการช่วยปั่นช่วย ช่วยทำให้ลูกอ่ะมัน มันปั่นแล้วมันโค้งแล้วมัน มันโค้งนะครับมันมีผลต่อเวลาเราเราปั่นลูกนะครับสัมผัสลูกบอลมันจะทำให้บอล อ่า มันจะมีทิศทางที่คาดเดายากนะครับแล้วก็ทำให้ ทำให้ผู้รักษาประตูคาดเดายากแล้วก็มีวิถีโค้งนะครับ ที่มันที่มันอาจจะโค้งกว่าปกติเนาะที่ดูในในช่องฝรั่งเนี่ย เขาจะเอามือถูเนี่ย นี่เนาะ ครับ Demon Skin นะก็เอกลักษณ์ของ Predator นะครับ ถ้าเรา ดู Predator เมื่อไหร่ก็ ก็จะเห็นว่ามีเสน่ห์ นะครับอย่างนี้ Demon Skin นะครับแต่ตัวนี้ก็จะยาวหน่อยเนาะ น้องหลายๆคนเขาซื้อ อ่า ก็มี ลูกศิษย์เนาะเขาไปซื้อมาแต่น่าจะเป็นตัวรองๆลงไปแหละเขาว่าเขาไม่ชอบตัวนี้เขาเลยไม่ซื้อนะครับเขาจะซื้อตัวที่มัน อ่าตัวส้นตัวนี้มันตัดลงไปนะครับเป็นตัดลงไปเลยนะครับไม่มีตัวนี้แล้วแล้วก็ไม่มีตัว ของของผิวสัมผัสหยาบๆแบบ Demon Skin นะก็จะเป็นพื้นเรียบไปนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นหุ้มข้อนะครับ น่าจะใส่ยากอยู่นะ น่าจะใส่ยากอยู่ นะแค่คิดก็น่าจะใส่ยาก นะครับ แต่มันต้องมีวิธีใส่ให้เป็นถ้าใส่ไม่เป็นจะใส่ยาก นะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวเรื่องใส่ให้ดูแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดละ นะถ้าเป็น มือหนึ่งมาใหม่ถอบด้านก็ อยู่ที่ หมื่นห้าร้อย นะครับหมื่นห้าร้อย ถ้าดึงเป็นมันจะไม่ขาด เนี่ย เราก็จับเนี่ยถ้าดึงเป็นจะไม่ขาด นะครับ แต่มันก็จะต้องออกแรงหน่อย ถ้าดึงไม่เป็นมันก็จะขาด นะครับ จะมีป้าย มี ก็จะมีป้ายข้างในอีก นะครับ ป้ายเขาคล้องไว้กับพื้นเลยแหละ อ่ะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแกะ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ ก็ อ่าครับนี่ราคาจริงๆนะครับราคาที่ ไม่ได้มีส่วนลดเนาะ นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้ เนาะแล้วก็เป็นงานของ เนี่ยต้องดูก่อนว่าเป็นงานของอะไร นะครับ เอ่อ อ่ามาแล้วครับอันนี้เป็นงานอินโดเนาะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะ เอ่อตัวนี้เป็นงานอินโดนีเซียนะครับนี่นี่นี่มุมกล้องตัวนี้ เดี๋ยว ไหนนะเมื่อกี้อยู่ไหนนะ เขาจะอยู่ลึกหน่อย นะครับเป็นงานอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้ นี่ Made in Indonesia นะครับตัวนี้เป็นงานอินโดนีเซียนะไม่ใช่งานไชน่านะครับ เป็นของแท้ตัวท็อปนะครับ มานี้ นะ ก็ อ่า ตัว Demon Skin นะครับพอพูดพูดถึงตัวรองเท้าหน่อยตัว Demon Skin เขาจะมีสองสีเนาะ ก็จะมีสี สีแดงนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของของ Adidas แล้วเขาจะมีสามขีดนะครับตัวนี้เป็นพื้น Demon Skin เป็น Solar Red นะครับไล่ลงมานะครับแดงแดงเข้มแล้วนั้นออกมาออกส้มๆหน่อยแดงๆหน่อยนะครับแล้วก็ อ่าตัวพื้นก็เป็นสีดำนะครับอ่า ตัวตรงข้อข้อเท้าจะเป็นสีดำนะครับส้นเท้าไม่ใช่ข้อเท้านะครับ ก็ไล่มาแล้วก็จะมีของคำว่า Adidas อยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ ปุ่มก็เหมือนกันทั้งข้างซ้าย และข้างขวานะครับก็ จะมีโทนตัดเหลือง เป็นสลักในนะเป็นเนื้อในของปุ่มแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นของ ปุ่มแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นออกสีส้มๆหน่อยนะครับก็ออกแบบมาสวยงามมากนะครับ น่าจะสัมผัสบอลได้ดีนะครับแล้วก็สีก็สดใสมากสีสวยมากนะครับถ้าลงไปสนามน่าจะเด่นมากนะครับ แต่ไม่ค่อยเห็นนักบอลไทยเราใส่เนาะ น่าน่าสาเหตุน่าจะใส่ยาก นะแล้วก็ อ่าก็มีรุ่นใหม่ๆนะครับ เพียบนะครับของฟีกรุ่นโทน orange ก็มาแล้วนะครับล่าสุดก็เป็น อ่า สีเขียวที่กำลังจะหมดไปก็โทนเยอะนะครับฟิก อ่าก็จะมีมีเยอะ มีมีหลายรุ่นนะครับที่ ตัว โทนสีเขาจะ เขาจะ มีมาหลากหลายนะครับ แล้วก็มีถ้าเป็นตัวรองท็อป ตัวรองท็อปเขาจะมีเชือกอยู่ตรงนี้ แต่ว่าส้นมันจะตัดลงมาอีกก็จะสั้นลงมาหน่อย นะถ้าเป็นตัวรองท็อปส้นก็อยู่ประมาณนี้ เขาจะตัดออกมานะครับแล้วก็จะมีเชือกร้อยตัวนั้นก็ตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย หรือ เจ็ดพันเก้าร้อย ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้แหละ นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะก็อยู่ที่หมื่นกว่าบาท ถ้าเป็นราคาเต็มนะไม่มีส่วนลดนะครับประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ เออยังไม่เคยใช้ นะของฟีกเต็มๆที่ ตัวท็อป นะตัวนี้เขาจะแถมมาให้ เนาะ แต่ก็ยังงงอยู่ว่าเอาไปใช้ทำอะไร เนาะแต่ถ้ามันเป็นอ่า มันเป็นพวกที่เปลี่ยนปุ่มอ่ะ มันก็จะมีตัวที่เขาแถมขันปุ่มมาให้เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลดปุ่มอะไรนะแต่ตัวนี้ไม่รู้จริงๆแล้วไปดูช่องฝรั่งเขาก็ไม่บอกด้วยนะว่าไม่ทำอะไร เนาะ ก็ยังงงๆอยู่ ก็เดี๋ยวไปหาทีแล้วกันผิดพลาดอะไรน้อง คนไหนรู้ ก็ แจ้งผมด้วยแล้วกันนะใต้คลิปเนาะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเนาะ สวยนะครับเวลาเราเรามองทะลุพื้นน่ะคือสัญลักษณ์คือของ Adidas เนี่ย มันจะสวยตรงที่ผมชอบตรงที่เวลา ปุ่มมันจะสะท้อนแสงมันจะใสอ่ะ มันจะใสไหม มันปุ่มมันจะใสกว่าตัว Nike นะดูแล้วมันได้อารมณ์มันบอกไม่ถูกแต่มันได้อารมณ์มันมีเสน่ห์นะครับมันจะมีเสน่ห์มากนะครับประมาณนี้ นะครับส่วน น้องๆอยากให้พี่ๆเพื่อนๆอยากให้รีวิวยังไงเพิ่มตรงไหนก็บอกไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับแต่ตัวนี้ก็งานอินโดเนาะ มันจะเป็นงานอินโดก็คลิปหนึ่งก็ยาวมากเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าใครชอบก็น่าจะดูได้ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเหลืออีกสองคู่เป็นโคป้าเซนพัทกับ อ่า Adidas Speed Pro นะครับ ตัวนั้นสวยมากเลย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับ ใน ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก็ขอบคุณ เนาะ ทุกๆคนทุกๆท่าน น้อง พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้เนาะก็จะทะลุพันคนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็มีรีวิวก็รีวิวให้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นคนรักสตั๊ดอยู่แล้ว แล้วก็ชอบกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ ก็เล็งๆว่าจะทำสนามฟุตบอลนะครับ เผื่อได้ ทำคอนเทนต์สนุกๆนะครับ ก็ในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณ ทุกคนและทุกท่านที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขการรับชมและสวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ